สวัสดีครับ ก็อยากจะมา ให้กำลังใจคุณอุ๊งอิ๊ง ผมก็อยากจะบอกว่าให้คุณอุ๊งอิ๊งอดทน อย่าลาออกหรือยุบสภา ปัญหาที่คุณอุ๊งอิ๊งเจอเนี่ย เรื่องคลิปเนี่ยเป็นความผิดพลาดจริงๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณอุ๊งอิ๊งผิดพลาดเนาะ ผมเข้าใจเทคนิคการเจรจาเนาะก็เข้าใจได้ว่าจะใช้วิธีการอารมณ์อร่วย หรือว่าฟังก่อนแล้วก็เราผ่อนตามเขาไปก่อนอะไรเงี้ย อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ผิดพลาดก็คือผิดพลาด อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ เพราะเราเป็นผู้นำประเทศ อันนี้ต้องเข้าใจ แต่มันก็ยังมีวิธีการแก้และมีวิธีการทางออก ตอนนี้เนี่ยต่างประเทศเนี่ยไม่มั่นใจเราอยู่สามมันเขาไม่มั่นใจว่าเราจะอาจจะโดน คุณอาจจะโดนยุบสภา คุณอาจจะมันไม่มีความมั่นคงทางการเมืองสองก็คือคุณอาจจะโดนทหารปฏิวัติอีก ซึ่งทหารก็มีโอกาสที่ปฏิวัติให้คุณได้ เพราะว่า เขามีเหตุผลให้ปฏิวัติละ เพราะคุณไปแอนตี้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะแก้ไขตอนนี้ได้ก็คือ หนึ่งเลยเนี่ยคุณต้องทำให้ประชาคมโลกเนี่ยเขาเข้าใจว่า คุณกับทหารเนี่ยญาติดีกัน โดยถ้าเกิดทหารยอมรับแล้วก็ให้คำมั่นและมั่นใจกับคุณได้เนี่ย มันก็อันนี้เป็นสิ่งดีที่สุด สองก็คือต้องไม่โอนอ่อนต่อ กัมพูชา แต่ก็ไม่ต้องทำให้โลกเห็นว่าเราแข็งกร้าวเกินไป แต่สิ่งไหนที่ต้องทำก็ต้องทำ ไม่จำเป็นต้องไปง้อเขาแล้ว แล้วไม่จำเป็นต้องคุยแล้ว ซึ่งคุณน่าจะรู้อยู่แก่ใจเต็มที่ นะครับ ผมว่าสองสามทางเนี้ยมันน่าจะเป็นทางออก ให้กับคุณได้ โดยที่ไม่ต้องลาออกหรือยุบสภา แล้วตอนนี้ภูมิใจไทยออกไปแล้ว เสียงของคุณในรัฐบาลก็จะหมิ่นเหม่มาก แต่ก็ เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งตรงที่ว่าคุณจะสามารถ บริหารงานโดยที่ไม่ต้องมีการขัดแข้งขัดขากันมากนัก ทั้งนี้ก็อยู่ที่ฝีมือของคุณละ แต่การยุบสภาหรือลาออกที่ผมไม่ต้องการให้ทำเพราะว่า มันไม่มีผลดีกับประเทศเลย ผมเรียนตามตรงเมื่อการเลือกตั้งที่ผ่านมา ผมไม่ได้เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบเลย แต่ณวันนี้ ผมรู้ว่า คุณเจอ <laughs> อะไรมาหนักมาก เพื่อไทยเจออะไรมาหนักมาก โดนวาทกรรมหนักมากนะครับ แล้ว เป็นสามก๊ก ในวงการเมืองก็อันนั้นก็เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน แต่ผม โพสต์มาให้กำลังใจ คุณอุ๊งอิ๊งจริงๆ ในขณะที่กระแสต่อต้าน รุนแรงมาก ทั้งโลกโซเชียลเลย กลุ่ม เพื่อนฝูงผมในเฟซ ก็แรงไม่แพ้กัน แต่ผมอยู่ในธุรกิจผมก็เข้าใจวิธีการเจรจาวิธีการ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ถูกนัก แล้วก็แน่นอนคุณทำไม่ถูก ผมก็เข้าใจ ว่าการเจรจามันก็มีผิดมีถูกได้ คุณเป็นระดับผู้นำคุณก็ต้องแก้ปัญหาให้กำลังใจนะครับ เอาเป็นว่าผมให้กำลังใจอย่าลาออกอย่ายุบสภา ผมให้กำลังใจอย่างเต็มที่ และผมเชื่อว่ามีคนอย่างผมไม่น้อย ที่ให้กำลังใจคุณแค่มันไม่ได้ออกมาเป็นข่าว มันไม่ได้เป็นกระแสในสังคมโซเชียล สู้ๆนะครับ สู้ๆแล้วก็เราจะคอยดูกันต่อไปว่าคุณจะแก้ปัญหาให้บ้านเมืองได้ขนาดไหน ขอบคุณครับ